ที่บริเวณศาลาวัดบ้านขาม ตำบลพะงาด อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา มีประชาชนในพื้นที่เกือบ 700 คน มารับวัคซีนโรคคอตีบครั้งที่ 2 ซึ่งทุกคนต่างก็เคยได้รับการฉีดวัคซีนครั้งแรกไปแล้ว เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา อำเภอขามสะแกแสง ถือเป็นพื้นที่สงสัยว่ามีการแพร่ระบาดของโรคคอตีบ หลังจากพบผู้เสียชีวิต1ราย เป็นเพศชายอายุ 43 ปี ซึ่งมีอาการป่วยคล้ายกับผู้ป่วยโรคคอตีบทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา จึงสั่งการให้สาธารณสุขอำเภอขามสะแกแสง ดำเนินการเชิงรุกเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคคอตีบ โดยร่วมมือกับโรงพยาบาลขามสะแกแสง และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกตำบล ลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนโรคคอตีบให้กับประชาชนทุกคน รวมจำนวนทั้งสิ้นกว่า 7,000 คน
การฉีดวัคซีน ครั้งที่2นะฮะซึ่ง จะต้องฉีดหลังจากที่เข็มที่1ฉีดครบ6เดือนสำหรับการดำเนินการของเราวันนี้ก็ดำเนินการในพื้นที่ตำบลขามสะแกแสงทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนพุทธเกษตร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มี พี่น้องชาวเขามาศึกษาอยู่มีการตั้งจุดฉีดวัคซีนเข็มที่2กระจายในพื้นที่เป็น10 จุดโดยระดมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเราคุณหมอของเราพยาบาลของเราแล้วก็ ในส่วนของเวชภัณฑ์ต่างๆในวันเดียวเลยนะในพื้นที่ฮอตโซนครับในส่วนของอำเภอขามสะแกแสงเนี่ยเราจะมี2ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกเขาเรียกว่าพื้นที่ฮอตโซนก็คือฉีดให้ทุกคนเลยในพื้นที่ดังกล่าวส่วนพื้นที่ warm zone ก็คือนอกเหนือจากพื้นที่ hot zone ที่นอกตำบลขามสะแกแสงอะไรเงี้ยอันนี้เราก็จะฉีดให้อีกส่วนหนึ่งแต่ฉีดในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ผู้ที่ได้รับการฉีด DT หรือวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยัก จะต้องฉีดทั้ง2เข็ม ซึ่งเข็มแรกเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย แต่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้เพียง2สัปดาห์เท่านั้น ส่วนเข็มที่2จะช่วยให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ประมาณ 3-5 ปี จึงจำเป็นต้องรับวัคซีนให้ครบตามปริมาณที่กำหนด จากการสำรวจในจังหวัดนครราชสีมา พบว่ามีผู้ป่วยโรคคอตีบที่เป็นผู้ป่วยยืนยัน คือผู้ป่วยที่มีอาการไข้ เจ็บคอ มีฝ้าขาว และมีผลเพาะเชื้อยืนยันว่าเป็นโรคคอตีบ อยู่ที่อำเภอด่านขุนทด1ราย และมีผู้ป่วยสงสัยคือ ผู้ที่มีอาการไข้ เจ็บคอ มีฝ้าขาว แต่ยังรอผลการตรวจเพาะเชื้อ อยู่ที่อำเภอขามสะแกแสง โนนไทย โนนสูง แก้งสนามนาง และสีคิ้ว และนอกจากนั้นยังมีผู้ป่วยน่าจะเป็นคือ ผู้ป่วยที่มีอาการแต่ไม่พบเชื้อ อยู่ที่อำเภอลำทะเมนชัย เฉลิมพระเกียรติ และอำเภอคง รวมผู้ป่วยที่มีอาการสงสัยทั้งสิ้น 13 ราย ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา จึงให้เจ้าหน้าที่ทุกอำเภอดำเนินมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคคอตีบ โดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค ทำการวินิจฉัยและรักษาให้ทันท่วงที รวมทั้งค้นหาผู้สัมผัสเชื้อ และดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยง พร้อมกับประชาสัมพันธ์ และแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ ให้มีส่วนร่วมในการป้องกันโรคคอตีบอย่างจริงจัง
เอามาดูในฮอตโซนก่อนก็คือ ตอนแรกเราเน้น 43 ปีลงมานะครับแต่พอเรามีวัคซีนสนับสนุนเพิ่มมาจากกระทรวง หรือจากจังหวัดเนี่ยเราก็ขยายการฉีดให้ทุกคนนะฮะไม่ระบุกลุ่มอายุละ ครับถ้าตอบว่า 100% ไหมก็คงยังไม่ขอตอบเพราะว่าเราต้องให้เวลากับพวกเรา2 เดือน นับจากวันที่มีผู้ป่วย ก็คือตอนนี้ก็จะครบ2 เดือนในไม่กี่วันข้างหน้าก็ เป็นที่น่ายินดีว่าเรายังไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นเครดิตของพวกเราแต่ก็ยังพูดไม่ได้ว่า 100% ต้องรอให้เวลาครบซะก่อนครับคือลักษณะของเชื้อคอตีบนี่นะครับ ตอนนี้ก็มีพบในหลายๆอำเภอ ซึ่งการพบเนี่ย ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเองนะครับ ก็มีการวางมาตรการซึ่งเป็นมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างด่านขุนทดเองที่ผู้สื่อข่าวถามเนี่ยก็มีมาตรการคล้ายกับอำเภอขามสแกแสงแต่เข้มข้นกว่าเพราะว่าเป็นพื้นที่ระบาด นะฮะก็ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้งหมด ถ้าโดยเบื้องต้นตอนนี้ก็ถือว่าเราทำงานกันเต็มที่แล้วก็น่าจะควบคุมได้ครับ โอ้เหลือเฟือฮะตอนแรกเรา ก็อาจจะติดขัดบ้างในตอนแรกจริงๆนะฮะแต่เราก็มีการบริหารจัดการในเรื่องวัคซีนก็คือที่โรงพยาบาลไหนมีเท่าไหร่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนี่ก็จะใช้ลักษณะการสื่อสารเร่งด่วนเพื่อสำรวจจำนวนวัคซีนแล้วก็ยกมาให้อำเภอขามสแกแสงดำเนินการ แต่ตอนนี้ก็คือทางกระทรวงเองส่งมาเต็มที่เบิกเท่าไหร่ได้เท่านั้นไม่มีปัญหาเลยครับ
สำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิต ซึ่งมีอาการคล้ายกับผู้ป่วยโรคคอตีบนั้น ทางสำนักงานสาธารณสุขได้ทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดแล้ว พบว่าผู้ที่เสียชีวิตนั้นมีอาการคล้ายกับผู้ป่วยโรคคอตีบ แต่ผลการเพาะเชื้อไม่พบเชื้อโรคคอตีบแต่อย่างใด
อ๋อคือเงี้ย ในส่วนของคนไข้ของเรารายนี้เนี่ย ถือเป็น ผู้ป่วยที่สงสัยหรือที่เรียกว่าผู้ป่วยน่าจะเป็นคือมีอาการคล้ายแต่ผลการเพาะเชื้อหาเชื้อนี่ ผลเป็นลบนะฮะก็คือไม่มีเชื้อคอตีบ ครับ แต่ท่านก็เสียชีวิต ครับผม
อาการที่ เห็นว่ามีอาการแค่
คืออย่างเงี้ยก็คือมีอาการคล้ายแต่ผลการเพาะเชื้อที่ลำคอเนี่ยผลการเพาะเชื้อไม่ขึ้นตรวจแล้วไม่ขึ้นนะฮะเป็นลบ
ถึงอย่างไรก็ตามประชาชนทุกคนในอำเภอขามสะแกแสง
ไปแสวงหาข้อมูลข้อมูลการป่วยของเราจะ
และอำเภอที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ไม่อยู่กับที่พูดง่ายๆคือใช้การทำงานเชิงรุก
ต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคคอตีบ
อันต่อมาก็คือการฉีดวัคซีนก็จะ
และสามารถรับมือกับโรคคอตีบได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
ส่วนวิธีการวางแผนการบริหารจัดการการสั่งการการเตรียม
จตุพล สว่างภักดิ์ถ่ายภาพ สุนันท์ไกรคุ้มทีมข่าวดีทีวี รายงาน